ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้ก็ผมในรายการไม้ปอนเกมเมอร์ครับ วันนี้ ก็อยู่กับ skin ใหม่ของผมนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ นี่ก็เป็น skin ใหม่ของผมนะครับ ก็เพื่อนมันดัดแปลงให้นะครับ ก็ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับผมมา แจกบวกรีวิว Minecraft ศูนย์จุดสิบหก ไม่ใช่สิ ศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ครับ บิวที่หนึ่งนั่นแหละครับ ก็ไม่ได้อัปเดตแล้วครับผมเห็น คนเขาลงกันเต็มนะครับ ผมก็เลยหยิบมารีวิวนะครับ ของที่เพิ่มเข้ามาใหม่เยอะมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอสักครู่นะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ได้มั้งครับ อ่ะ มาดูของกันเลยครับ เป็นมีเพิ่มเข้ามาแล้วเป็น Ender Chest แล้วก็ ไข่มังกรนะครับ มีหัวมังกรก็มีนะครับ ก็เราเอา Redstone Torch นะครับวาง ก็ จะขยับป่าแบบนี้ครับเราสามารถใส่ได้ด้วยนะครับ นี่ ก็เป็นบล็อกใหม่นะครับ ส่วนนี้ก็คือที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละครับนี่ครับ มันเป็นที่ให้ เพิ่มพลังของมังกรนะครับ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ นี่มันยังกินไม่ได้นะครับ เป็นของต่างๆนะครับ ก็คือ Ender Eye นะครับ เอาไว้สร้างประตู Ender Dragon นะครับ แต่ว่ามันก็สร้างได้นะครับ แต่ผมยังไม่ สร้างนะครับ ก็เอาไว้ก่อนนะครับ นี่ก็คือ Ender Pearl นะครับ มันสามารถวาร์ปได้แล้วนะครับ นี่ วาร์ปได้แล้วนะครับ อ่า นี่ก็คือไข่ ชูก้านะครับ ไข่ชูก้า แล้วก็เพิ่มเจ้าตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ คือชูก้านะครับ แล้วก็ ตัวนี้ใน พี ซี มันสามารถทำให้เราบินได้นะครับ ก็เพิ่มเจ้าตัวนี้เข้ามานะครับ ไม่รู้มันคือตัวอะไรนะครับ เหมือนปวกอะไรสักอย่างนะครับนี่ก็ไม่เกี่ยวนะ แล้วมันได้เพิ่มปีกเข้ามานะครับ ปีก ถ้าเราใส่นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ จะลองบินนะครับ มันไม่ใช่บินได้นะมันคือมันจะล่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะ โอ้ ปวกป้า นะครับเดี๋ยว กินไนวิชั่นก็แล้วกันนะครับ อ่ามาต่อเลยนะ ตอนนี้ก็คือ เพิ่มน้ำยาหรืออะไรสักอย่างนะครับ ครับ พอเราโยนไปมันก็จะ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับมันก็จะมีเลือกหลากหลายเลยนะครับ ก็ได้เพิ่มธนูมาใหม่นะครับ ลูกดอก ลองยิงดูนะครับ ไม่โดนอีก รู้สึกว่ามันคล้ายๆธนูยาพิษนะครับ ก็เรามาดู Ender Chest กันบ้างนะครับ ของสมัยของ Ender Chest นะครับใส่ของเข้าไปนะครับ นี่ จะมาโผล่กล่องนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ โอ้ยเหี้ยนี่ ตายสักที ก็นี่ครับถ้าสมมติเรายิงโดนนะมันจะตุ้มเลยนะ บอกคำเดียวว่า ตุ้มเลยนะครับ ก็ส่วนประตูนะครับผมก็บอกว่า คราวหลังก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับก็มารีวิวเพียง เท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ